สวัสดีครับผมมื้อนี้ปู่เยี่ยมพารวยสิพามาพ่อกับพ่อสำเนียงล่ะครับผม นี่ละ บี เอ็ม ดับเบิลยู รถของเรานะครับหนึ่งแปดเจ็ดห้าออกคักออกเนี่ยนะครับเด้อกอดกันออกมาอีกแล้ว
ยายคือนะ มา
เจ็ดห้าก็ออก
ตาว่ามาตัวเด็กมามาสามกับเจ็ดบอกว่าวันนั้น
มาสี่กับเจ็ด
โอ้ยสี่กับเจ็ด
วันนี้เจ็ดหนึ่งออกเลยครับผม
อืมว่าสี่กับเจ็ดขั้นสองตัวนี่บ่มาบ่มีเป็นไปบ่ได้เลยแล้วคน
อ่ะมาถาม
วันนี้มาเจ็ดอยู่กลางนี้มาตามนัดเห็นมันมาเจ็ดมาเนาะ
กันนะ
อืมมันคอยประกบเลขบ่ถึกซื่อๆรักน้อยบ่ถึก
ไป ที่ที่ผมให้รักหน่วยหันผมว่ามาสี่มาหกมันบ่บ่ถือกะ
อืม
ถ้ามาสามมา
ให้หมดเจ้าคำนวณเอาเด้อขอยสิเฮ็ดไรขึ้นไปตั้งแต่หาศูนย์เนี่ยฟัง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
งวดออกห้าศูนย์เนาะไงเนาะ
อืมไปใส่เบิ่ง
เจ็ดห้าศูนย์ไง
อืม
อ่า
นี่หลักสิบของมันหวดก่อนนั่นหวดหาศูนย์เด้อไปบอกให้หมดเจ้าคำนวณมือเอาเฮ็ดเอาเพราะว่าข่อยหูจักแต่บอกแต่หลักให้
อืมเจ็ด
เลขประกอบมันมีจังซี่
เอา
มันออกหาศูนย์
อืม
หวดนั่นมันออกเจ็ดหาศูนย์นี่เข้าเลย
อืม อืมอืมอืม
นี่ไม่เลขหกตัวเท่านี้
ห้าสี่เป็นตัวตั้งกันบ่
อืมหาสี่เป็นหลักสิบ
เออ
งวดจะหาศูนย์
ใส่กับหนึ่งศูนย์สองบ่
เออหนึ่งศูนย์สอง มันออกหาศูนย์เป้งตัวนี้
ออกเจ็ดห้าศูนย์เป้ง
เจ็ดหาศูนย์เป้ง
อืมเอาขีดเส้นจวด
บาจังหวัดลุงตัวมาบัดนี้ มีหนึ่งกับเจ็ด
ห้าศูนย์แล้ว
หลักสิบมัน
อืม
เมื่อหลักสิบหนึ่งกับเจ็ดเข้ามาตัวประกบมันสิได้ยังไง หนึ่ง ห้าสาม ออกเจ็ดห้าปึ๊ก
ออกเจ็ดห้าเนาะ
เออนี่มันเจ้าคำนวณเอาพอจะบอกตัวหลักสิบไปให้มันเจ้าหาเอาใส่เอา
เออออกออกที่สี่เจ็ดห้าเนาะ
บาทนี้หัวสามห้าบาทนี่ มีสี่ มีสามหลักสิบ
สี่กับสามหลักสิบ
งวดงวดงวดเราเที่ยวสามหาบ่ครับ
เออหัวสามหาได้นี่
อืม
ครับ
สาม สี่ ห้า หลักหน่วย
อืม
ออกสามห้า ออกแค่นี้
อืม
หัวว่าหันมันเป็นสี่ สี่กับเจ็ด เนี่ย หลักสิบของมันบ่ตัวหนึ่งกับตัวหนึ่งเนี่ยคอยว่าบอกบอกบอกไปว่าหันแม่นบ่เหรอ
อืมแม่น
บาทนี้ประกบมันมีจักสองมีสาม มีสี่ มีห้า มันออกเจ็ดหนึ่งบัด หลักสิบของตัวตัวนี้ ขั้นหมดเจ้าหงจักว่าหลักหน่วยมันมากครับเอาสองตัวนี้ใส่เลย
หลักสิบนี่บ่ผ่านบ่ตาเนี้ย
บัดมือที่เลขออกครับตัดตัวนี้ถิ่มด้วยนี่
อืม
มืออื่นที่เลขออกตัดตัวนี้ถิ่มเหลือแค่เจ็ดตัวเดียว
สี่เหลือเจ็ดตัวเดียว
เออเลยซื้อเจ็ดทุนหดเจ็ดเก้าเลยถือซ้ำรูดแล้วเลยรูดแล้วหัน
โอ้ โหลูดเจ้าลูดเลยบ่ เออโอ้น่านเห็นบ่เออ
ย่านรักตัวนี้มันบ่เข้านี่เรียกว่ารักเจ็ดไปรักสิบตาตัวแล้วหันน่ะ
เออ
ก็ใส่เจ็ดทุนหดเจ็ดเก้าปั๊บมันก็ถือเจ็ดหนึ่ง
น่านเห็นบ่
ปูแหลมได้หลายดิหมู่เจ็ดหมื่นผู้ดิ
ได้เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
ป้าดโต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 
โอ้เพิ่นหนักตัวนี้ดิว่าหันพอดีขอออกไปสัญญาหันแล้วเพิ่น
เออ
เอ้าไปล่ะ
เพิ่นนี่นะ
เพิ่นให้ตัวเนี่ย เนี่ย สองตัวเนี่ยเขาเหมือนกันแล้วเขาเหมือนกันสามพันแล้ว
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองตัวเดียว
ไอ้เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองสองตัวเท่านั้นเพิ่นเลยซื้อ อันตัวนี้หกสิบตัวนี่
เออเออหกหมื่นแล้วเว้ยเนาะ
ตัวนี้ร้อยตัวนี่
เออโอ้
เนี่ยเพิ่นเลยถือตัวนี้นี่
อืมอืมก็ถือว่าบ่ขาดทุนเนาะ
เออบ้านเพิ่นเลยว่าหกหมื่นกว่าเพราะ
หาแนวตัวเลขนั่นแน่เนี่ย
อืม
ว่าเพิ่นหกสิบกว่าตัวเพิ่นซื้อ
อืม
หกสิบห้าตัว
อืม
เพิ่นเลยถือตัวนี้เพิ่นถือเจ็ดหนึ่งตัวนี้
อืม
บาทนี้มันเป็นจังซี่บาทหมดเจ้าคำนวณเอาเด้อข้อยก็จะบอกแต่หลักสิบไปให้เพราะย่านเขาประกบบ่ได้ ย่านประกบบ่ถือ
บอกแตลักสิบมาครับผม
เออนี่เนี่ย
หลักสิบมา
คนรับประกันให้ได้มาหลักสิบแน่นอน
หลักสิบมาหกกับเจ็ด
หลักสิบนี่หกกับเจ็ด
อืม
หกกับเจ็ดนาะครับเนาะ
หน่วยมันขั้นข่อยจับบ่ผิดเนาะข่อยสิว่านี่ นี่ นี่
ครับผมตัวที่ประกบบ่ครับนี่
เราประกบท้ายมัน
ตัวประกบท้ายคือมีหนึ่งสองสามนะครับผม
แต่ว่าของประกบบ่ถึงที่หัน
อืม
หนึ่งสองสาม
ครับผมประกบเอา
แต่ว่า มันสิมาให้ข่อยคือกอบเพื่อสองตัวนี้ข่อยกล้ายืนกันพันเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่าหลักสิบแน่นอนของบุญ
ครับผม หกกับเจ็ดนี่มาพันเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เลยบ่ครับผม
พันเปอร์เซ็นต์เลยล้านเปอร์เซ็นต์พร้อม
ห้วยมักสามใหญ่ว่าจังได๋คันมักสาม
สามก็ใส่เจ็ดสามด้วยเลย
เจ็ดสามตัวเดียวบ่
อืม
หกสามได้ได้บ่
เอาพอจะเอามาให้เบิ่งเด้อ ท่านจะบอกว่าตัวกัน
อืม
ครับท่านผู้ชมกับ เลขสูตรคำนวณของตาสำเนียงนะครับผม ซึ่งเพิ่นกับมา อ่าเพิ่นกับมั่นใจเนาะหกกับเจ็ดนะครับท่านผู้ชม หกกับเจ็ดงวดประจำวันที่สิบหกนี่มาหกกับเจ็ดซึ่งประกบคู่หัน ที่จะประกบเป็นหลักหน่วยหันกับมีหนึ่งสองสามนะครับผม มีหนึ่งมีสองมีสามจะมาประกบคู่ อ่าหลักหก กับหลักเจ็ดนะครับผมงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมเท่านี้ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็ท่านจะ โอ้ผู้เยี่ยมบอกลบคูณหารออกมานะครับผมเนี่ย
ทวนทวนทวนของตะเนียง
ครับส่วนมาครับผม
อืม
นี่ตัวซื้อ มีตัวนี้ นี่แหละตัวซื้อ เอาซื้อเลขว่าอะไรตัวนี้สามสี่ตัวเฮ้ยยังแต่หกหนึ่งบนใส่บนลง
ครับผม
เอาซื้ออย่างละสามสิบตัวเลย นี่ตัวนี้ มันที่โคบเขาบ่เท่านั้นล่ะงวดนี้
ตาเนียงยืนยันแล้ว หกสองหกสาม เจ็ดสองเจ็ดสาม
ไปได้บ่เยี่ยม
หืม
ไปได้บ่
คันถามผมอ่ะ
อืม แต่ให้หมดเจ้า
เอายืนยันด้วยไง
อือเขาก็ยืนยันจังซี่แล้วล่ะ
ระหว่างหกกับเจ็ดมักตัวไหนหลายกว่าหมู่
ตัวงวดเนี่ย
เออ
ไปวงให้ก็ได้ตัวนี้
มักหกบ่
อืมคันตัวนี้ไปคันไปล่างที่บัดนี่ระวังล่างอีกนี่ขอแต่ว่าข่อยบ่เอา ก็เอาแค่ว่าสองตัวนี่มันไปหลักสิบแล้ว เนี่ยตัวที่ออกคักๆนี่ เนี่ย ตัวที่ออกคักๆ ขั้นเจ็ดมาไม่ใส่ตัวเดียวเลยนี่
เจ็ดสองบ่ไง
อืม เรียกว่าค่อยเบิ่งว่าที่ของข่อยมาบ่หลักเจ็ดกับหลักหกนี่ เรียกข่อยบ่คือหมู่นี่
อืม
ข่อยประกันบ่เรียกข่อยบ่มาคือหมู่เพิ่น เรียกข่อยมาสิ หลักหน่วยตัวอื่นสิบ่มี บ่ผิดข่อยงวดเนี่ย
อืม
แต่ว่าเฮาจับพลาดเห็นบ่จะท้องหอดเจ็ดหา ดอกเจ็ดหนึ่งเห็นบ่ ข่อยผิดอยู่ งวดเลยหลักหน่วยมันหนึ่งสองสาม ที่คัดได้เด้นี่
หนึ่งสองสาม
เออหนึ่งสองสาม
งวดเนี่ย
อืม งวดนี้หนึ่งสองสาม
โอ้งวดนี้มาที่มาประกบหนึ่งสองสามมาตา
หนึ่งสองสามเท่านั้น ออกจากอื่นไปบ่ได้เด็ดขาดเลย
ครับผม
แต่ว่าขั้นเจ็ดขั้นหกมามันสิใส่หกหนึ่งอ่ะมันหลายหกหนึ่งหกสองเท่านี้ หกสามก็ไปยากอยู่
อืม
ขั้นเจ็ดมาใส่ตัวนี้ตัวเดียวเลย
ครับผม
ปูตู้แล้วเพิ่นโยมตัวใดบ่เนี่ย
เพิ่นโยมตัวนี้อย่างละร้อยตัว
หกสอง
อืมหก
ไปร้อยตัวแล้วกับเจ็ดสอง
อย่างละร้อยตัว
โอ้
พันตัวละพันสองมันก็ได้แสนหนึ่งคันออกมา
อืม
แต่ว่า เพิ่นหนักมื้อนั้นร้อยตัวแล้วเนาะเพิ่นบอกเขาไปเมื่อเช้าเขาวันไปอยู่นี่ว่าสิเอามาซื้ออีก
งวดงวดงวดวันที่สิบหกนี่บ่ตา
งวดที่มา ไว้ไว้นี่แหละ
งวดที่มาไว้นี่เนาะ โอ้เพิ่นเพิ่นไป
ตามที่จริงมันสิมีหกปองเด้อ
ครับผม
เออเนี่ยเนี่ยมันมันจะมีตัวนี้พร้อมนี่ เจ็ดหนึ่งนี่พร้อมนี่นี่หกหนึ่งพร้อมนี่ นี่เท่านี้
ครับผม
อืม
คันซื้อหกปองคันบ่อยากให้พลาดซะเลยหกศูนย์หกเก้าถือโลเลขนี่
ครับผม
เจ็ดศูนย์หกเจ็ดเก้าตรงทุนสองร้อยสี่สิบเดี๋ยวพันหนึ่ง
อืม
อืมที่มั่นใจที่สุดนี่คือคือหกสามมันบ่นี่
อืม อืมแบบเดียวกันเลย
หกสามกับเจ็ดสาม
เพิ่นว่าตัวไหนก็สร้างคันบ่มีหกกับเจ็ดบ่ต้องติงเลยงวดนี้เลข
อืม
ครับผมโอ
สำหรับเลขบน
้
ฮ่าฮ่าฮ่า
อืม
ตอนนี้บอกคือเดี๋ยวนี้
อืม
ครับผมถ้า
ค่อยเบิ่งเด้อ
บ่ต้องติงคิงเลยวันนี้
ถ้าว่าติดหกกับเจ็ดนี่ห้ามซื้อแม่นบ่ตา
บ่ ห้ามซื้อเด็ดขาดแล้วอย่าเอาบังคับไปอยู่หน่วยมันบ่ไป
ครับผม
คันมามันมาติบเป้งทันทีเลย
ติดสิบทันทีเลยเห็นบ่
ติบทันทีเลย มันสิบงวดแล้วมันบ่เคยผ่านเสียหลักสิบมัน
อืมอืม
อืม ครับผม
ถ้าประกันได้จะไปแต่ว่ามันซื้อบ่ถือ
อืม
อืมถือเยอะก็ถือหน่อยๆตัวเต็งมันบ่ถือ
อืม อืม
มันก็แต่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าหันมันออกเจ็ดหนึ่งมันก็ถือคือเก่าแหละแต่ว่าบ่ถือหลายตัวบ่เต็ง
อืม โอ้เพิ่นรูดหลักไว้พร้อมเนาะ
รูดหลักไว้เลย อย่างละสิบตัวไว้แม่นบ่ล่ะ
<laughs> แน่นอนไว้เนาะ เออ
พันสองไว้มันก็ถือหมื่นหนึ่ง
เออ
แล้วมันก็มาแต่งตัวจังคือค่อยว่านี่มันบ่ถือว่าตัวเต็ง
เออ
แล้วรูดมันถือ
เออ
ถ้าอยากได้นะครับให้รูดหลักหกหกเก้าหกศูนย์หกหกเก้าถือรูด แต่วันที่มาให้ข่อยบอกแต่ว่าข่อยว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
เรียกงวดนี่
ครับผม อืม
ถ้าได้ไปหลักสิบมัน
หลักสิบมาล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
คือหกกับเจ็ดเนาะตาเนาะ
อืมหกกับเจ็ด
ครับผมหกกับเจ็ดมาล้านเปอร์เซ็นต์ครับท่านผู้ชม
ไอ้ว่าจังได้ก็สั่ง ก็มันคำนวณได้เท่านั้น
เป็นจังไดเป็นจังได
หืม อ่ายึงสั่นละ
เอา
อืม
เออมาชมเลขสวยๆของตาเนียงสันดอก
นี่ เด้อนี่งวดงวดนั่นเนาะข่อยเฮ็ดให้เบิ่ง
โอ้
อืม
งวดออกห้าศูนย์
คนเนียงสิบ่ได้ไปเฮ็ดหยังตัวป่านนี้สินอนฝันเอาตัวตรีตัวนี้
เราบ่ได้ฝันยากเราเขียนจวด
เออ
นี่หกศูนย์
จวดได้เลยเออ
เออ
มันมีสามหลักจังซี่เด้พี่น้อง มีสามหลักจังซี่ สามสี่ห้าเป็นหลักสิบ หลักหน่วยมันหนึ่งศูนย์สอง เมื่อหนึ่งศูนย์สองขัดไปขัดมาตัวนี้เลยตัดออกได้
อืม
ไม่ก็เลยหากับสี่ มาหากับสี่แล้วมาใส่หาหนึ่งหาศูนย์หาสอง
อืม
ก็ถือหาศูนย์มาออกเจ็ดห้าศูนย์แม่นบ่ล่ะ
อืม
สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่สองมันออกหาศูนย์ที่เก่าถือ
หาหนึ่งหา เฮ้ยเอาสามตัวแม่นๆบ่เจ้าหลายตัวหลาย
อืม บาทบาทนี่งวดมันออก เจ็ดหามันมันก็ยังสี่หนึ่งกับเจ็ดตัดหนึ่งถิ่มมือเรียกออกครับ มันก็เหลือเจ็ดหนึ่งเจ็ดหาเจ็ดสามออกเจ็ดหาเป้ง
ครับผม
อืมออกเจ็ดหา อาจารย์หนึ่งมาว่าหาตัดถิ่ม
อืม
บ่ต้องเอาใส่เจ็ดสามกับเจ็ดหนึ่งหลายๆโลด เจ็ดหาออกเป้ง
<laughs> เออ
นี่มันบ่ได้หลายที่เลขนี่
อืม
เออ
ครับผม
อืมมันมีจังซี่บ่หันก็ไม่สี่กับสามเนี่ยสองสามสี่เป็นหลักสิบบ่หัน มาใกล้ๆตัดนี่ถิ่มด้วยนี่สามกับสี่หลักหน่วยมัน สามสามสี่ห้าใช่บ่ล่ะ
ครับผม
มันออกสามห้า บ่หันสี่กับเจ็ดนี่ สี่กับเจ็ดหอดมือเลขออกตัดเจ็ดถิ่มด้วยนี่
ตัดซี่ที่
อืม
ออกเกียร์หนึ่ง
ออกเจ็ดหนึ่ง
เออ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดสองมันออกเจ็ดหนึ่งเนี่ยคนตัวตัวคนเต็ง
เออ
เพราะคนที่ได้หลายอยู่
อืม
เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสอง
ครับผม
งวดนี้ก็คือตัวนี้แหละคือเขาว่าให้ฟังนี่แหละ
บาดนี้สิแม่นเจ้าพ่อหำใหญ่เด้อบาดนี้มันหำน้อยเด้อ
คือหกกับเจ็ด
เออ
หกกับเจ็ด
อืม หกกับเจ็ดเป็นหลักสิบ
ครับ
เนี่ย
หกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
อืมมีทอนี่หลักสิบมัน
ครับหลักสิบหกกับเจ็ด ถ้าจับคู่ให้ก็หกหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งหกสามเจ็ดสามนะครับผม
อืม นี่แหละหกหนึ่ง
ตัวเน้นของ
หกสองหกสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามจังสี่ล่ะ
ครับ
เอาไปเนียงยืนยันเราเด้อบาทเนี่ย
มันมาสี่ แต่เขาจะว่าเสียเลยข่อยที่แต่ว่าออกมาของข่อยคือเก่า
แล้วมันออกคือเก่าอะไรเงี้ยของ
อืม
อืมบ่เสียจะออกคือเก่าดีครับ
เออ
อืมออกคือเก่า ให้ว่าจังได๋ก็สร้างเพราะว่าข้อยก็บ่อยากปล่อยคือกันแต่ไปข้อยย้านคนเสียเงินนำข่อยเพราะว่าข่อยนักการเล่นเลขอยู่แล้ว
ครับผม
เดี๋ยวข่อยบ่จะอ่อนซ้อนนำแต่ไปที่เขาเล่นไพ่ไฮโล
อืม
ข่อยมักอีหลีเลขนะ
ไงไง อันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเห็นบ่
โอ้ยก็เท่านั้นแล้ว
เออ
ซื้อลอตเตอรี่พุ่นแล้ว
ห้ามไปเรียนผิดกฎหมาย
บ่
เออถูกต้องโอ้พ่อใหญ่เนียงยืนยันแล้วนะ
เท่านั้นแหละ ซื้อลอตเตอรี่
เออเราว่าให้ซื้อลอตเตอรี่อย่างเดียวเด้อเอฟ
เก้าใบแล้ว
ซีแฟนช่องเลย
ครับท่านผู้ชมก็ซึ่งของตาสำเนียงมาก็ให้แนวทางนะครับผม
ว้าวดีขนาด
มันเป็นเป็นซี่แหละ
เลขสูตรคำนวณของตาสำเนียงเพิ่นก็
เออ
งวดนี้มา
อืม
หกกับเจ็ดครับผมท่านผู้ชมหกกับเจ็ดจะเอาหลักหน่วยนั่นมาใส่ตัวใดก็ได้เพราะว่านี่เพิ่นมาหลักสิบแล้วครับผม
อืม
หลักสิบคือหกกับเจ็ด
เอาคลิปนี้อำลาพาจาก
จะเอาหนึ่งสองสามสี่ก็ได้นะครับผม
ขอบคุณพ่อเนียง <laughs> ขอบคุณครับผม
อืม
เออ
นี่ครับท่านผู้ชม